สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ride and Reel ช่องที่จะพาทุกคนไปสัมผัสประสบการณ์ใหม่ๆของโลกแห่งยานยนต์ทั้งรถยนต์มอเตอร์ไซค์และเทคโนโลยีที่กำลังเปลี่ยนแปลงวงการการขับขี่ของเราไปอย่างสิ้นเชิง วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับรถยนต์ไฟฟ้าที่มาแรงสุดๆจากค่ายจีนที่สร้างกระแสไปทั่วโลก รถรุ่นนี้ไม่ใช่แค่ดีไซน์สวยแต่ยังมีสมรรถนะที่โดดเด่นและเทคโนโลยีสุดล้ำ เรากำลังพูดถึง BYD Atto สาม รถยนต์ไฟฟ้าที่กำลังได้รับความนิยมอย่างมากในประเทศไทย และเป็นหนึ่งในรุ่นที่หลายคนพูดถึงว่า คุ้มค่าที่สุดในคลาส ก่อนอื่นต้องบอกเลยว่า BYD เป็นค่ายรถที่มาแรงสุดๆ ในยุคนี้จากการเป็นผู้นำด้านเทคโนโลยีแบตเตอรี่ พัฒนาอย่างต่อเนื่องจนกลายเป็นผู้ผลิตรถยนต์ไฟฟ้าอันดับต้นๆของโลก และเมื่อ BYD ตัดสินใจบุกตลาดไทยอย่างจริงจัง ด้วยการเปิดตัว Atto สาม มันก็กลายเป็นเหมือน Game Changer ของตลาดรถ อี วี ในบ้านเราเลยทีเดียว รูปลักษณ์ภายนอกของ BYD Atto สาม ต้องบอกว่าสะดุดตาตั้งแต่แรกเห็น ด้วยการออกแบบที่ผสมผสานระหว่างความทันสมัยและความสปอร์ต เส้นสายตัวถังโค้งมนมีความพลิ้วไหวเหมือนคลื่นลมเสริมด้วยไฟหน้าแบบ แอล อี ดี ดีไซน์เรียวคมและไฟท้ายแนวยาวเชื่อมต่อกัน ให้ความรู้สึกไฮเทคและมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว ตัวรถถูกสร้างบนแพลตฟอร์ม e-Platform สามจุดศูนย์ ซึ่งเป็นเทคโนโลยีเฉพาะของ BYD ที่ออกแบบมาเพื่อรถยนต์ไฟฟ้าโดยเฉพาะ ทำให้โครงสร้างแข็งแรงน้ำหนักเบาและให้สมดุลการขับขี่ที่ยอดเยี่ยม ขนาดของตัวรถ BYD Atto สาม อยู่ในกลุ่ม เอส ยู วี ขนาดกลางกว้างขวางกำลังดีสำหรับครอบครัว ด้วยความยาวประมาณ สี่จุดสี่ห้า เมตร กว้าง หนึ่งจุดแปดเจ็ด เมตร และสูง หนึ่งจุดหกหนึ่ง เมตร พร้อมระยะฐานล้อ สองจุดเจ็ดสอง เมตร ภายนอกอาจจะดูคอมแพคแต่ภายในกลับให้พื้นที่ใช้สอยที่กว้างขวางเกินคาด พูดถึงภายใน นี่คือจุดที่หลายคนต้องร้องว้าว เพราะห้องโดยสารของ BYD Atto สาม ถูกออกแบบในสไตล์ที่เรียกว่า Muscle and Rhythm ซึ่งได้รับแรงบันดาลใจจากกล้ามเนื้อของมนุษย์และเครื่องดนตรี ตัวแผงคอนโซลกลางดีไซน์แปลกตามีเส้นสายที่โค้งมนเหมือนคลื่นเสียง ช่องแอร์ดีไซน์เป็นรูปดัมเบล และที่โดดเด่นสุดๆ คือแผงประตูด้านในที่ใช้ สายยางยืด คล้ายสายกีตาร์สามารถดีดได้จริง เพิ่มความสนุกและเอกลักษณ์แบบไม่เหมือนใคร พวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันทรง D-cut ดูสปอร์ตจับถนัดมือเบาะนั่งหุ้มหนังสังเคราะห์นุ่มสบาย รองรับสรีระได้ดีด้านหลังยังมีพื้นที่นั่งที่กว้าง พร้อมช่องแอร์และพอร์ตชาร์จ ยู เอส บี ทั้ง Type A และ Type C อีกด้วย อีกจุดที่หลายคนชอบมากคือ หน้าจอขนาดใหญ่ที่หมุนได้ ใช่ครับหน้าจอขนาด สิบสองจุดแปด นิ้วของ BYD Atto สาม สามารถหมุนได้ทั้งแนวตั้งและแนวนอนตามการใช้งาน แสดงผลระบบ D-Link โอ เอส ซึ่งเป็นระบบปฏิบัติการเฉพาะของ BYD รองรับการสั่งงานด้วยเสียงการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟน และระบบนำทางที่ทำงานได้อย่างลื่นไหลมาก ระบบความปลอดภัยใน Atto สาม ก็จัดเต็มตามสไตล์ BYD ไม่ว่าจะเป็นระบบ เอ ดี เอ เอส ครบชุดเช่น ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน Adaptive Cruise Control ระบบช่วยรักษาช่องทาง Lane Keeping Assist ระบบเตือนการชนด้านหน้า Forward Collision Warning ระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ เอ อี บี ระบบตรวจจับจุดอับสายตา Blind Spot Detection และยังมีระบบกล้องรอบคันแบบ สามร้อยหกสิบ องศาที่ช่วยให้จอดรถได้ง่ายและปลอดภัยมากขึ้น ทีนี้มาดูในส่วนของขุมพลังกันบ้าง BYD Atto สาม ใช้มอเตอร์ไฟฟ้ากำลังสูงสุด สองร้อยสี่ แรงม้าแรงบิดสูงสุด สามร้อยสิบ นิวตันเมตร สามารถเร่งจาก ศูนย์ ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตร ชั่วโมง ได้ภายใน เจ็ดจุดสาม วินาทีถือว่าเร็วมากสำหรับรถไฟฟ้าในระดับนี้ ขับสนุกแรงมาไวไม่มีอาการหน่วงแบบรถน้ำมันทั่วไป แบตเตอรี่ที่ใช้ใน Atto สาม เป็นแบบ Blade Battery ที่เป็นนวัตกรรมเฉพาะของ BYD ซึ่งขึ้นชื่อเรื่องความปลอดภัยระดับสูงมาก Blade Battery ผ่านการทดสอบสุดโหดเช่นการเจาะทะลุด้วยเหล็กการเผาไฟและการกระแทกโดยไม่เกิดการระเบิดหรือไฟไหม้ ถือเป็นหนึ่งในแบตเตอรี่ที่ปลอดภัยที่สุดในโลกตอนนี้ ความจุแบตเตอรี่อยู่ที่ หกสิบจุดสี่แปด กิโลวัตต์ชั่วโมง ให้ระยะทางวิ่งได้ประมาณ สี่ร้อยแปดสิบ กิโลเมตรต่อการชาร์จเต็มหนึ่งครั้ง ตามมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี ซึ่งเพียงพอสำหรับการใช้งานในชีวิตประจำวันหรือขับออกต่างจังหวัดได้สบายๆ และแน่นอนการชาร์จก็สะดวกสุดๆ รองรับการชาร์จเร็ว ดี ซี Fast Charging จาก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ใช้เวลาเพียงประมาณ สามสิบ นาทีเท่านั้น ส่วนการชาร์จแบบ เอ ซี ปกติใช้เวลาประมาณ แปดถึงเก้า ชั่วโมงสำหรับชาร์จที่บ้านในตอนกลางคืน นอกจากนี้ยังมีฟังก์ชัน วี สอง แอล Vehicle to Load ที่สามารถจ่ายไฟออกจากตัวรถไปใช้งานภายนอกได้ เช่นการเสียบปลั๊กเครื่องใช้ไฟฟ้า กาต้มน้ำเตาปิ้ง หรือแม้กระทั่งโน้ตบุ๊กเหมาะมากสำหรับคนที่ชอบแคมปิ้งหรือกิจกรรมกลางแจ้ง ในด้านสมรรถนะการขับขี่ BYD Atto สาม ให้ feeling ที่มั่นคงมากช่วงล่างแน่นและเกาะถนนดีระบบกันสะเทือนหน้าแบบ MacPherson Strut และหลังแบบ Multi-Link ให้ความนุ่มนวลแต่ก็ยังคงความสปอร์ต การขับขี่ในเมืองรู้สึกคล่องตัว ส่วนการขับทางไกลก็ให้ความมั่นใจเต็มร้อย เสียงรบกวนภายในห้องโดยสารน้อยมาก ช่วยให้บรรยากาศภายในเงียบสงบและสบาย ระบบเบรกเป็นดิสเบรกทั้ง สี่ ล้อพร้อมระบบ เอ บี เอส และ อี บี ดี ช่วยเพิ่มความปลอดภัยและการควบคุมที่แม่นยำ ส่วนระบบพวงมาลัยก็ปรับน้ำหนักได้ตามความเร็ว ทำให้ขับง่ายทั้งในเมืองและบนทางด่วน พูดถึงราคาตอนเปิดตัวในประเทศไทย BYD Atto สาม มีให้เลือก สอง รุ่นคือ รุ่น Standard Range ราคาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งล้านเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท รุ่น Extended Range ราคาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท โดยทั้งสองรุ่นนี้มาพร้อมการรับประกันแบตเตอรี่ยาวนานถึง แปด ปีหรือ หนึ่งแสนหกหมื่น กิโลเมตร และรับประกันตัวรถอีก หก ปีหรือ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเมตร ซึ่งถือว่าใจป้ำมากสำหรับรถในระดับนี้ สำหรับใครที่อยากมีรถ อี วี ที่ทั้งเท่ทั้งประหยัดและเทคโนโลยีล้ำๆ BYD Atto สาม ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ตอบโจทย์สุดๆ เพราะนอกจากจะเป็นรถที่ขับสนุกแล้ว ยังช่วยลดค่าใช้จ่ายในระยะยาวไม่ต้องเปลี่ยนน้ำมันไม่ต้องจ่ายค่าซ่อมเครื่องยนต์บ่อยๆ แถมยังเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมอีกด้วย ในประเทศไทยตอนนี้ BYD Atto สาม กลายเป็นรถยอดนิยมอันดับต้นๆของกลุ่มรถ อี วี เพราะศูนย์บริการเริ่มขยายเพิ่มมากขึ้น และการดูแลหลังการขายก็ได้รับคำชมจากผู้ใช้จริงจำนวนมาก หลายคนบอกว่า ขับแล้วไม่อยากกลับไปใช้น้ำมันอีกเลย อีกหนึ่งจุดเด่นที่หลายคนพูดถึงคือ คุณภาพงานประกอบ ภายในรถแน่นไม่มีเสียงรบกวนพลาสติกและวัสดุที่ใช้ดูพรีเมียมเกินราคา การตกแต่งภายในดูเหมือนรถยุโรปบางรุ่นด้วยซ้ำ เมื่อรวมทุกอย่างเข้าด้วยกัน ดีไซน์ที่โดดเด่นสมรรถนะที่เร้าใจเทคโนโลยีที่ครบครันและราคาที่จับต้องได้ BYD Atto สาม จึงกลายเป็นหนึ่งในรถ อี วี ที่คุ้มค่าที่สุดในตลาดไทย ณ ตอนนี้อย่างไม่ต้องสงสัย และถ้าพูดถึงภาพรวมของตลาดรถยนต์ไฟฟ้าในไทย เราจะเห็นว่าหลายค่ายเริ่มหันมาจริงจังกับการทำตลาด อี วี มากขึ้นแต่ BYD ถือว่าเป็นหนึ่งในแบรนด์ที่มาเร็วและแข็งแรงมาก ด้วยยอดขายที่เติบโตต่อเนื่องและกระแสตอบรับที่ดีจากผู้บริโภค อนาคตของ BYD ในไทยก็ดูสดใสมากเพราะบริษัทแม่จากจีนได้ตั้งโรงงานผลิตในประเทศ เพื่อให้ราคารถเข้าถึงได้มากขึ้นในอนาคต แถมยังมีแผนจะเปิดตัวรุ่นใหม่ๆอีกหลายรุ่นทั้งซีดานและ เอส ยู วี ที่จะมาทำให้ตลาดคึกคักยิ่งขึ้น ดังนั้นถ้าคุณกำลังมองหารถยนต์ไฟฟ้าที่ทั้งเท่ ขับดีและมีความคุ้มค่าในทุกมิติ BYD Atto สาม คือคำตอบที่คุณไม่ควรมองข้าม และนี่แหละครับคือทั้งหมดของรีวิว BYD Atto สาม จากช่อง Ride and Reel หากเพื่อนๆชอบเนื้อหานี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปที่เราจะพาไปสัมผัสยานยนต์สุดล้ำจากทั่วทุกมุมโลก แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ